โรคกลากที่หนังศีรษะเป็นโรคที่เราต้องมารู้สาเหตุอาการและวิธีการรักษากันค่ะ เพื่อปกป้องไม่ให้เกิดอุบัติการณ์เกิดขึ้นกับเรานะคะสำหรับโรคนี้ก็ ตอนนี้เป็น EP ที่ 119 นะคะ ต่อจาก EP ที่ 118 เรื่องกากเกลื้อนนะคะ ก็มาถึงกลากที่หนังศีรษะ อาการก็จะเห็นตามภาพเลยนะคะ จะเป็น ผื่นนะคะ แล้วก็มีขอบวงชัดเจนนะคะ บริเวณหนังศีรษะนะคะ ก็เจอบ่อยนะคะ เจอบ่อย ดังนั้นจึงมีการนำเสนอเรื่องนี้เพื่อให้เป็นสาระน่ารู้นะคะ ทุกท่านได้รู้ว่าอุบัติการณ์ของตรงนี้นะคะ สามารถแก้ไขแล้วก็ดูแลกันได้นะคะ กลากที่หนังศีรษะนะคะ คือเชื้อราบนหนังศีรษะนะคะ หรือที่รู้จักกันสมัยโบราณเขาจะเรียกว่าชันตุ เป็นการติดเชื้อราที่รากผมเส้นผมและหนังศีรษะ ไม่ได้เกิดจากหนอนหรือปรสิตใดๆนะคะ โดยเชื้อราจะทำให้เกิดผื่นวงแหวน มีขอบชัดเจนที่หนังศีรษะ ลักษณะตรงกลางเรียบและขอบนูน การติดเชื้อนี้ส่งผลต่อหนังศีรษะและเส้นผมทำให้เกิดอาการคัน ผมร่วงเป็นหย่อมๆ หนังศีรษะลอกหรือที่เรียกว่ารังแค กลากที่หนังศีรษะเป็นโรคติดเชื้อที่สามารถติดต่อจากคนสู่คนได้จากการใช้ของใช้ร่วมกัน เช่น หวีผ้าเช็ดตัวหมวกแล้วก็หมอนนะคะ ติดนะคะ ติดแน่นอนนะคะ ต่อจากกากเกลื้อนก็เป็นกลากที่หนังศีรษะนะคะ กลากที่หนังศีรษะพบได้บ่อยแค่ไหนนะคะ สามารถพบได้ทั่วไปทุกคนทุกเพศทุกวัย แต่พบได้บ่อยในเด็ก ถือเป็นโรคผิวหนังที่พบได้บ่อยในเด็กอายุ 4 ถึง 14 ปี อย่างไรก็ตามสามารถป้องกันการเกิดโรคได้โดยลดปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคนะคะสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมก็ควรปรึกษาแพทย์นะคะ อาการของกลากที่หนังศีรษะที่พบบ่อยคือผื่นคันบริเวณหนังศีรษะอาจเกิดอาการผมร่วงบริเวณที่เป็นกลากด้วย หนังศีรษะมีรอยแดงเป็นขุยหรือรอยด่างอาจสังเกตเห็นจุดดำบริเวณที่ผมร่วง หากปล่อยไว้นานกลากอาจขยายวงกว้างขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ มีการลุกลามแน่นอนนะคะ อาการอื่นๆของโรคกลากประกอบไปด้วยผมบาง เจ็บหนังศีรษะ ต่อมน้ำเหลืองโต มีไข้ต่ำๆ ในบางกรณีที่มีอาการรุนแรงเกิดขึ้น ผื่นนั้นอาจเกิดการบวมนูนที่เรียกว่าอาการหนังศีรษะเป็นก้อนนูนที่เป็นหนองเนื้ออ่อนนะคะ ซึ่งอาจนำไปสู่รอยด่างบนหนังศีรษะถาวรและแผลเกิดแผลเป็นได้นั่นเองนะคะ อาจมีอาการอื่นๆของโรคที่ไม่ได้ระบุไว้ข้างต้น หากมีคำถามเกี่ยวกับโรคเนี่ยควรปรึกษาแพทย์ให้แพทย์ตรวจดูโดยเฉพาะแพทย์ผิวหนังนะคะ ควรพบหมอเมื่อไหร่นะคะจากอาการดังกล่าวหรือสัญญาณของกลากที่หนังศีรษะควรรีบปรึกษาแพทย์ทันทีเนื่องจากร่างกายของแต่ละคนแตกต่างกัน ทางที่ดีที่สุดก็พูดคุยกับแพทย์เพื่อหาแนวทางการรักษาได้เหมาะสมและจะได้ผลที่สุดนะคะสำหรับข้อมูลแต่ละคนนะคะ สาเหตุของการเกิดกลากที่หนังศีรษะนะคะ เกิดจากเชื้อรากลุ่มเดอร์มาโตไฟต์นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่เจริญเติบโตในเนื้อเยื่อที่ตายแล้ว เช่นเล็บมือ เส้นผม และผิวหนังชั้นนอก เชื้อรากลุ่มนี้ชอบอยู่ในอุณหภูมิที่อุ่นและชื้นแฉะ และเจริญเติบโตได้ดีบริเวณหนังศีรษะที่เปียกชื้น ความแออัดและระดับสุขอนามัยที่ต่ำ ส่งผลต่อการเพิ่มการกระจายตัวของโรคกลากได้โรคกลากสามารถกระจายตัวได้ง่ายโดยเฉพาะในกลุ่มเด็ก การติดโรคกลากสามารถเกิดจากการสัมผัสผิวหนังของผู้ติดเชื้อ เช่น มีการใช้หวีที่นอนอุปกรณ์อื่นๆร่วมกับผู้เป็นกลาก คุณก็หลีกเลี่ยงการติดเชื้อได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราได้ใช้ร่วมกับของผู้อื่นเราก็เสี่ยงเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ สัตว์เลี้ยงในบ้านเช่นแมว สุนัขสามารถแพร่โรคกลากได้เช่นกัน สัตว์ในฟาร์มเช่นแพะม้าวัว หมูสามารถเป็นพาหะของโรคได้ แต่อาการติดเชื้ออาจไม่แสดงออกในสัตว์จำพวกนี้นะคะ ปัจจัยเสี่ยงก็เกิดจากนะคะ เด็ก1อายุ 4-14 ปี มีแนวโน้มที่จะเป็นโรคกลากที่หนังศีรษะได้มากที่สุด แม้ว่าโรคนี้จะเกิดขึ้นในผู้ใหญ่หรือเด็กที่อายุต่ำกว่าก็ตาม กลากบริเวณหนังศีรษะเกิดขึ้นบ่อยในแถบชุมชนที่มีระดับสุขอนามัยต่ำ ในกลุ่มที่อยู่เป็นชุมชนแออัดหรือในเขตสภาพอากาศร้อนชื้น โรคอาจทวีความรุนแรงในกลุ่มที่มีภูมิต้านทานต่ำได้นะคะ เช่นกลุ่มผู้ป่วยโรคอ้วน โรคเอดส์ โรคมะเร็งนะคะ แล้วก็ถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ปรึกษาแพทย์ได้นะคะ ถ้าเราวิตกกังวลนะคะ การวินิจฉัยโรคและการรักษาโรคนะคะ ก็ทำตามที่แพทย์บอกทุกครั้งนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ โรคกลากเนี่ยจะต้องได้รับการตรวจวินิจฉัย โดยวิธีการตรวจด้วยสายตา และอาจจะใช้อุปกรณ์พิเศษที่เรียกว่าไฟส่องตรวจเชื้อรานะคะ เขาเรียก Wood Lamp นะคะ เพื่อตรวจบริเวณหนังศีรษะและประเมินสัญญาณของการติดเชื้อ แพทย์อาจเก็บตัวอย่างผิวหนังหรือเส้นผมเพื่อรับรองการวินิจฉัยตัวอย่างจะถูกส่งไปตรวจหาเชื้อรา การตรวจหาเชื้อวิธีนี้โดยใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องเส้นผมและผิวหนังนะคะ เป็นการตรวจหาเชื้ออาจใช้เวลา 3-3 สัปดาห์เลยนะคะกว่าผลจะออกอาจจะนานนิดนึง นะคะ การรักษาโรคกลากที่หนังศีรษะ แพทย์ก็จะออกใบสั่งยาและแชมพูยาในการรักษากลากที่หนังศีรษะ ก็จะมียาต้านเชื้อรานะคะ กลุ่มยาต้านเชื้อราสำคัญประกอบด้วยนะคะ ยากริซิโอฟูวินนะคะ ยากริฟูวินวีหรือยากริส PJE PAG นะคะ PEG ยาเทอร์บินาฟินนะคะ แล้วก็ไฮโดรคลอไรด์แล้วก็เช่นยารามิซินนะคะ รามิซินก็เป็นยาที่ใช้รักษา นะคะ ตัวยาเหล่านี้จะเป็น ชนิดรับประทานนะคะ รับประทานติดต่อกันประมาณ 2 สัปดาห์นะคะ อาการข้างเคียงของยาทั้ง2ชนิดนี้เหมือนกันก็คืออาจจะเกิดอาการท้องร่วงระคายเคืองกระเพาะอาหาร แพทย์อาจจะให้ยาอย่างอื่นร่วมด้วยนะคะ เช่นให้ยาเคลือบกระเพาะนะคะ ก็ควรทานยาร่วมกับอาหารที่มีไขมันสูง เช่นเนยถั่วแล้วก็ไอศครีมนะคะ แพทย์อาจแนะนำนะคะ ก็ฟังแพทย์ดีๆนะคะ เพราะยากลุ่มพวกนี้เป็นยาเฉพาะนะคะ ที่ต้องได้รับคำแนะนำไม่ได้ไปซื้อรับประทานเองนะคะ อาการข้างเคียงอื่นๆของยากริซีโอฟูวินนะคะ ประกอบด้วย 1 จะมีความไวต่อแสงแดดมากขึ้น มีอาการอาเจียนอ่อนเพลียหน้ามืดเวียนศีรษะปวดศีรษะผื่นคันลมพิษนะคะ แล้วก็อาการแพ้ยาจะคล้ายกลุ่มเพนิซิลลินนะคะ อาการข้างเคียงอื่นของยาเทอร์บินาฟินหรือไฮโดรคลอไรด์นะคะ มีดังนี้นะคะ ก็คือปวดท้องอาการคันผื่นคันลมพิษสูญเสียการรับรสหรือได้รับรสที่เปลี่ยนไปอาการแพ้ปวดหัวมีไข้ปัญหาเกี่ยวกับไตซึ่งจะพบได้ไม่ค่อยบ่อยนะคะ แต่เราก็เรียนรู้ไว้นะคะ ว่ายาทั้งสองตัวนี้มีอาการข้างเคียงในการรับประทานนะคะ แชมพูยานะคะ ก็จะเป็นแชมพูที่แพทย์สั่งเพื่อใช้กำจัดเชื้อราแล้วก็ป้องกันการกระจายตัวของเชื้อราแชมพูมีส่วนผสมของคีโตโคนาโซลนะคะ มีซีเลเนียมซัลไฟต์แล้วก็แชมพูช่วยป้องกันไม่ให้เชื้อรากระจายตัวนะคะ แต่ไม่ได้ฆ่าเชื้อราที่ทำให้เกิดกากจึงต้องใช้ร่วมกับยารับประทานนะคะ แพทย์อาจแนะนำให้ใช้แชมพู 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ ติดต่อกันเป็นเวลา 1 เดือน วิธีใช้แชมพูยาก็คือฟอกแชมพูยาทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีถึงล้างออกนะคะ นี่คือข้อมูลสำคัญนะคะ ถ้าเราไม่พอกยาทิ้งไว้เนี่ยแล้วล้างออกเลยเนี่ย โอกาสที่จะฆ่าเชื้อราได้เนี่ยก็ลดลงนะคะ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและเยียวยาตนเองอาจจะต้องจัดการกับกลากบริเวณหนังศีรษะให้ได้ในช่วงรักษาเนี่ยเด็กจะต้อง ที่เป็นโรคกลากที่หนังศีรษะสามารถไปโรงเรียนได้ตามปกตินะคะ แล้วก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมโดยปรึกษาแพทย์ได้ แล้วก็สัตว์เลี้ยงและสมาชิกในครอบครัวควรรับการตรวจโรคนะคะ และเข้ารับการรักษาหากจำเป็น เพื่อป้องกันการกลับมาติดเชื้อซ้ำควรพาสัตว์เลี้ยงเข้ารับการตรวจสุขภาพ และปรึกษาสัตวแพทย์ เพื่อตรวจหาโรคกากในสัตว์เลี้ยง สมาชิกภายในครอบครัวอาจเป็นพาหะของโรค แพทย์อาจแนะนำให้ใช้แชมพูยาเพื่อลดจำนวนสปอร์และป้องกันการกลับมาติดเชื้อได้อีกนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการรักษาโดยรวมนะคะ ควรทำความสะอาดหวีด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อหรือทางที่ดีควรใช้แปรงหวีอันใหม่ ไม่ควรใช้ของส่วนตัวร่วมกันกับผู้อื่นนะคะ เช่นผ้าเช็ดตัวหวีหมวกปลอกหมอนผ้าห่มนะคะ เพราะว่ามีส่วนทำให้ติดและเกิดการแพร่กระจายของเชื้อราได้ แต่ยังไม่มีการรับรองนะคะว่าน้ำส้มสายชูหรือที่เป็นกรดอะซิติกเนี่ยหรือน้ำมันจากชาเขียวสามารถช่วยรักษาโรคกากที่หนังศีรษะได้ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้เราควรซื้อยานะคะ หรือรับยาตามที่ แพทย์สั่งนะคะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าเราไปเผลอใช้ในส่วนที่ยังไม่มีการรับรองอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองผิวและอาการของโรคแย่ลงได้นะคะ อาการโรคกลากอาจต้องใช้เวลารักษาประมาณ 1 เดือนอาการถึงจะดีขึ้นจึงควรอดทนใช้ยาตามที่แพทย์สั่งอย่างเคร่งครัดนะคะ และใช้อย่างต่อเนื่องสำคัญมากๆค่ะ ความเข้าใจของการรักษาโรคกลากบริเวณหนังศีรษะนะคะ เด็กผู้ชายเนี่ยมักจะอายนะคะ ถ้าเป็นกลากเกลื้อนแล้วก็เป็นจุดเด่น แล้วก็ไม่มั่นใจนะคะ ที่สำคัญก็คือเป็นที่รังเกียจของเพื่อนด้วย เพราะว่าเป็นโรคติดต่อได้นะคะ ดังนั้นการรักษาแล้วก็ทำความเข้าใจแล้วก็แนะนำเด็กแล้วก็บอกถึงถ้าต้องไปโรงเรียนก็บอกถึงครูที่ปรึกษานะคะ ครูประจำชั้นให้ดูแลเด็ก แล้วก็เสริมความมั่นใจให้เด็กด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่มีปัญหาต่อไปสำหรับการรักษาเนี่ยหายแน่นอนนะคะ ขึ้นอยู่กับภูมิต้านทานของเด็กด้วย แต่หายแล้วก็กลับมาเป็นซ้ำได้อีก ถ้าคุณไม่ได้รักษาสุขอนามัยที่ดี ไม่ว่าจะเป็นการซักปลอกหมอนผ้าเช็ดตัวผ้าปูที่นอนนะคะ หรือการทำความสะอาดหวีด้วยการแช่น้ำยาฆ่าเชื้อด้วยนะคะ ก็จะช่วยป้องกันได้ ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ EP 119 เรื่องกลากที่หนังศีรษะ กลากเกลื้อนได้กล่าวไปแล้วที่วิดีโอคลิปก่อนนะคะ 118 นะคะ ก็ฝากติดตามคลิปดีๆทั้งหมดได้ที่ YouTube Hug Health and Herb นะคะ ส่วนข้อมูลนะคะที่อยากปรึกษาหรือสนทนาก็สแกน QR Code นี้ได้นะคะ และติดตามข้อมูลเพิ่มเติมหมอได้ที่ Facebook ดร.วริศราดาวันนะคะ ก็ยินดีนะคะ ส่งต่อข้อมูลดีๆที่ค้นคว้าหามาเนี่ยเพื่อเป็นสะพานบุญให้กับทุกท่านได้ดูแลตนเองและลูกหลานให้ห่างไกลปลอดภัยจากโรคต่างๆ แล้วก็ให้มั่นใจนะคะ ในการใช้ชีวิตให้มากขึ้น ขอเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ช่วยผลักดันสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับทุกคนอย่างมีความสุขนะคะ ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ และไม่ต้องเสียเงินทองมากมายนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมเป็นสะพานบุญช่วยกัน ข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ